ตอนนี้นะครับเราก็จะนำปั๊มเท่าศอกนะครับลงไปแล้วครับเป็นปั๊ม submerse ครับเรียกได้ว่า ไม่ได้ตัวใหญ่นะครับลงไปในนี้ครับจะมีปั๊มไม่ต่ำกว่าสามปั๊มนะครับ อ่าดูฮะหนึ่งสองสามเห็นไหมฮะ อ่าครับผมก็ช่วยๆกันนะครับปั๊มตัวหนึ่งเอาไปใช้งานปั๊มอีกตัวหนึ่งก็ไปใช้งานปั๊มตัวนี้เท่าศอกก็ไปใช้งานเหมือนกันนะครับต่างคนต่างเอาไปใช้งานเหมือนกันครับครับอยู่ในรูเดียวกันเนี่ยแหละครับ โอเคครับช่วยกันครับขยันทำงานครับ อ่าฮะที่สำคัญครับติดตั้งง่ายๆครับราคาประหยัดครับโอ้โหตัวหนึ่ง สองพันเศษๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง แปดครับ อ่ะครับตอนนี้นะครับปั๊มเริ่มทำงานแล้วนะครับกินกระแสนะครับอยู่ที่สามสิบสาม อ่ะสามสิบสามโวลต์สิบสามแอมป์ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับหน้าตาเป็นยังไงครับความแรง มาดูกันครับ เป็นไงครับเปิดเต็มสูบ โอ้โหความแรงครับ ปั๊มเท่าศอกเราทำงานได้อย่างนี้เลย นะครับแจ่มๆเลย โอเค เออก็ยินดีกับเกษตรกรเกษตรกรด้วยนะครับ ปั๊มราคาประหยัดพร้อมแผงในราคาประหยัด ครับโอเคเสียไปแล้ว อ่า ถูกครับไม่แพงครับ ตัวหนึ่ง สองพัน เศษเศษครับผมขอบคุณครับตอนนี้มีชุดโปรโมชั่นนะครับก็พร้อมแผงโซลาร์เซลล์นะครับให้ไปเลยสองแผงนะครับแผงขนาด สองร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ หกสิบ เซลล์ครับใช้งานกับปั๊มตัวนี้ได้ happy ending นะครับสองแผงครับ ไม่ถึงหมื่นครับตัวเลขโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ